สวัสดีค่ะแซ่บนัวครัวอีสานมาแล้วพี่น้องจ๋ามาแล้วมาแล้วมื้อนี้ยายนางมีแนวกินมาฝากพี่ฝากน้องก็คือ ตำสายบัวกุ้งสดว่าซ่านพี่น้องจ๋าแซ่บแซ่บยายนางลองซีมเบิ่งล่ะเนาะผักก็มีผักสลัดบักเขือม่วงแล้วก็มีผักกาดจองบักถั่วเนาะจ้ะพี่น้องจ๋ามีแคบหมูมานำแต่ก่อนสิกินยายนางก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้ะที่แวะเข้ามารับชมรับฟังมามามาจ้ะพี่น้องจ๋ามากินนำกันพี่น้องบ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวอยู่ในประเทศอยู่ต่างประเทศเนาะจ้ะมาเด้อมาเด้อมาเด้อกุ้งก็มีแต่ตัวบักใหญ่พี่น้องจ๋าโอ้ มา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 พี่น้องจ๋า ยายนางใส่กระเทียมโทนนำเนาะพี่น้อง มามาบรรเลงกันเลย ปูนกุ้งมีแต่ตัวบักใหญ่พี่น้องจ๋าคำแรกแหกหมานเนาะจ้ะ อืม โรยเม็ดกระถินนำเนาะพี่น้องจ๋าเพิ่งสิหามาได้ <laughs> แล้วก็ โรยบักแข้งนำ อืม น้ำปลาร้านัวเข้ากันดีคัก อืม แซ่บจ้ะพี่น้องจ๋า อืม ผักกันจอง อืม สุดยอด มีแต่ตอนบักพริกจ้ะพี่น้อง แซ่บคักหลายพี่น้องจ๋า เผ็ด อืม มีผักบุ้งมานำจ้ะพี่น้อง ตำแซ่บถูกใจคักหลายพี่น้องจ๋า อืม เผ็ดยังคักจ้ะพี่น้องจ๋า กุ้งก็ย่างหลายตัวอยู่พี่น้องจ๋า <laughs> อืม โอ้ยเผ็ด พี่น้องจ๋า คลิปนี้ยายนางพาพี่พาน้องกินตำสายบัวกุ้งสดก็ขอเอาจบไปแต่เพียงแค่นี้เนาะจ้าเผ็ดหลายก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งในเด้อจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ